จูเลียนแห่งนอริช นักพรตหญิงผู้เห็นนิมิตแห่งความรักอันไร้ขอบเขต ในประวัติศาสตร์คริสตศาสนายุคกลาง มีเสียงหนึ่งที่โดดเด่นด้วยการนำเสนอภาพของพระเจ้าในมุมมองที่เต็มไปด้วยความรักและความเมตตานั่นคือจูเลียน นักพรตหญิงชาวอังกฤษผู้เขียนงานทางศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในภาษาอังกฤษที่เขียนโดยผู้หญิง งานของเธอ Revelations of Divine Love ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้แสวงหาทางจิตวิญญาณจนถึงปัจจุบัน จูเลียนมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบสี่ ถึงต้นศตวรรษที่ สิบห้า ในเมืองนอริช ประเทศอังกฤษ เราไม่ทราบชื่อจริงของเธอ แต่เรียกตามชื่อโบสถ์เซนต์จูเลียนที่เธออาศัยอยู่ในวัย สามสิบ ปี เธอป่วยหนักจนเกือบเสียชีวิตและในระหว่างนั้นได้รับนิมิต สิบหก ครั้ง ซึ่งกลายเป็นรากฐานของงานเขียนของเธอ แนวคิดที่โดดเด่นที่สุดของจูเลียนคือการมองพระเจ้าในฐานะความรักที่ไร้ขอบเขต เธอนำเสนอภาพของพระเจ้าในฐานะพระบิดาและพระมารดา ซึ่งเป็นมุมมองที่ก้าวหน้ามากในยุคนั้น เธอเขียนว่า พระเจ้าทรงเป็นทั้งพระบิดาและพระมารดาของเรา แสดงให้เห็นความสมบูรณ์ของความรักที่ครอบคลุมทั้งความเข้มแข็งและความอ่อนโยน จูเลียนนำเสนอมุมมองที่แตกต่างเกี่ยวกับความทุกข์และความชั่วร้าย เธอมองว่าแม้ในความทุกข์ก็มีความหมายและจุดประสงค์ เธอเชื่อว่าทุกสิ่งจะดีขึ้น และทุกรูปแบบของสิ่งต่างๆจะดีขึ้น ซึ่งเป็นข้อความที่ให้กำลังใจผู้คนมาหลายศตวรรษ หนึ่งในบทเรียนสำคัญที่เราได้รับจากจูเลียนคือการมองความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าในแง่ของความรักและความใกล้ชิด เธอใช้ภาพพจน์ที่อบอุ่นและเป็นกันเองแทนที่จะเป็นภาพของการพิพากษาและการลงโทษที่พบบ่อยในยุคกลาง ในยุคปัจจุบันที่ผู้คนมักรู้สึกแปลกแยกและโดดเดี่ยวแนวคิดของจูเลียนเรื่องความรักที่ครอบคลุมทุกสิ่งยิ่งมีความสำคัญ เธอแสดงให้เห็นว่าความรักเป็นพลังที่เยียวยาและเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ คำสอนสำคัญของจูเลียน หนึ่ง ความรักเป็นรากฐานของทุกสิ่ง สอง ความทุกข์ไม่ใช่การลงโทษแต่เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต สาม พระเจ้าทรงรักมนุษย์อย่างไม่มีเงื่อนไข สี่ ความหวังมีอยู่แม้ในยามมืดมิด ห้า การภาวนาเป็นการสนทนากับความรัก บทเรียนที่สำคัญที่สุดที่เราได้รับจากจูเลียนอาจเป็นการตระหนักว่าความรักเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลและเป็นคำตอบสุดท้ายสำหรับทุกคำถามของชีวิต ด้วยชีวิตและงานเขียนของจูเลียน เราจึงได้รับแรงบันดาลใจให้มองโลกด้วยสายตาแห่งความรัก เข้าใจว่าความทุกข์ไม่ใช่จุดจบ และเชื่อมั่นในพลังแห่งความหวังและความรัก แม้เวลาจะผ่านไปกว่า หกร้อย ปี แต่เสียงของเธอยังคงก้องกังวานด้วยความจริงที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับธรรมชาติของความรักและความหมายของการมีชีวิต